โอเคครับก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมจักรพรรดิสายฝนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมพี่เกมน้องของROV กันอีกแล้วนะครับ ก็คือ Arena of King หรือHOK นั่นเองนะครับผม โอเควันนี้เราจะมาเล่น โหมดธรรมดานะครับ ไม่ใช่ ranking นะ โอเคนะครับ โหมดธรรมดานะไม่ใช่ ranking นะถ้าเป็น ranking มันจะตึงเกินไปนะเดี๋ยวผมค่อยลงตอนกลางคืนนะครับ ranking นะมันจะตึงเกินไปนะ โอเค สักครู่นะครับเน็ตค่อนข้างที่จะ อืดนะครับ อันนี้ผม อัดอยู่ในรถนะครับ ก็ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนี้ โอเคนะครับผม เกมนี้ เดี๋ยวผมจะ ไปเรียกตัวละครในเกมนะครับผมนี่ครับผม มาแล้วครับ โอเคนะครับ อันนี้โหมดธรรมดาเนาะไม่ใช่โหมด ranking นะครับผมถ้าเป็นโหมด ranking เนี่ยจะยากกว่านี้นะ อันนี้โหมดธรรมดาครับไม่ใช่โหมด ranking นะ สักครู่นะครับ อันนี้โหมดธรรมดานะครับไม่ใช่โหมด ranking นะครับ ธรรมดานะ เราจะ มานั่งตรงนี้ครับผม อาจจะได้ยินเสียงอะไรหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับผม น่าจะ19นาทีนะครับตอนนี้ก็17วินาทีแล้วอาจจะนานกว่านั้นหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟ global นะครับ สักครู่เนาะ เราพาไปดูฮีโร่กันหน่อยดีกว่า ฮีโร่ผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับโอเคเจอห้องแล้วครับ โอเคนะครับเจอห้องแล้วนะครับ ถือว่าเจอห้องไวอยู่นะครับ เกมนี้มีคนไทยเล่นเยอะนะครับก็มีคนไทยปะปาย
You are in the farm lane.
เกมนี้ผมได้เป็น carry lane นะครับ carry นะ carry ผมจะมาเล่น ต้นแบบของยอนนะครับต้นแบบของยอนก็คือแม่หนูนี่นะครับ โอเค เอาละนะครับ โอเคแม่หนูนี่คือยอนนะครับ สักครู่เนาะ แม่หนูนี่คือยอนใน RoV นะครับ ผมลืมบอก คือยอนใน RoV เนี่ยนะครับต้นแบบนะครับ อันนี้ก็ต้นแบบของ ต้นแบบของมาลอดนะครับ ไอตัวที่เหมือนลิปโป้เนี่ยข้างล่างเนี่ยครับผม อันนี้ก็เป็นต้นแบบของมาเกงก้านะครับ แล้วก็ ต้นแบบของ ยีน่านะครับใน RoV นะครับก็คือ ผู้หญิงหัวสีชมพูนี่แหละครับ โอเค นี่ก็หยวนหยิงครับฮีโร่ใหม่นะ โอเคนะครับ เรามาดูกันนะครับ ฮีโร่ที่เราต้องเจอคือต้นแบบของลาวิวนะครับ ต้นแบบของลาวิวนะครับผม อ๋อ มา เราไปดูกันในเกมห้ามพูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับ มาแล้วนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับ
Welcome to Honor of Kings. Enemy minions will arrive in 5 seconds. You are on the red side of the map.
carry นะครับ
Surprise party in the brush.
เหมือนยอนทุกอย่าง ทั้ง skill 2ทั้ง skill ulti
I'm working on a way to overcome gravity.
อันนี้เรา อยู่กับฮีโร่ที่เป็นต้นแบบของลูอี้เนาะ นี่ครับต้นแบบของลูอี้ ค่อนข้างบวกกันค่อนข้างไวเลย โหลดไปก็ครึ่งหลอดนะครับลาวิวนะ ลาวิวสู้ยอน late game ไม่ได้นะครับ จะตายเอานะครับ
First blood. Nice killing.
โดนเฉยนะฮะ
Good stuff. Good stuff. You have slain an enemy.
เรียบร้อยนะฮะ จัดไป2คิวนะครับ นี่ในโหมดธรรมดานะ ของก็จะออกเหมือนยอนนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเซต item ทำอะไรได้บ้างนะ โอ้ยนหญิงยนหญิงโอ้โห ค่อนข้างเจ็บนะฮะ
Executed.
โอ้ตายเสีย
You have been slain.
เป็นการวาร์ปกลับไม่ทันนะฮะสวยครับผม
Enemy has been slain.
ผมขอขึ้นเป็นดาบสายฟ้าก่อนนะครับ
I must admit, sometimes brawn does work better than brains.
ลาวิวครับ เจอบักกิงก้าด้วยนะครับ
Acquiring subject for live fire test.
ติดพิษ ค่อนข้างเจ็บนะครับ นี่ครับเรามีลูอี้นะไม่ต้องห่วง
Farm.
เรามีลู อี้คอยวับกลับบ้านนะครับไม่ต้องห่วงครับ
I'm working on a way to overcome gravity.
ห่าวอะไรนักหนาล่ะ ทำคลิปเดี๋ยวจะหาให้หมา อาจจะมีเสียงหมาเข้าหน่อยครับก็ขอโทษขอโทษด้วยนะครับ
It is time to separate some heads from their trunks.
An ally has been slain.
Admire my weapons systems!
โดนนะครับ เกมนี้ผมจะออกเป็นดาบไฟฟ้านะ ถ้ามันกระตุกหน่อยก็ขอโทษขอไปด้วยนะครับ
The Overlord and Tyrant have spawned. Tower shields have been shattered. Catapults moving out.
There's a
An enemy has been slain.
plane in the sky!
You have been slain.
skill 2มาไม่ทันถ้า skill 2มาทันผมผลักออกไปแล้ว
An enemy has been slain.
สวยครับผม เกมนี้น่าจะจบไวได้นะครับ ใกล้ได้ดาบไฟฟ้าแล้วฮะ
Science holds truth!
โดนครับหยุดบ่อก็โดนนะฮะ
Your team has destroyed a turret.
ขอไปกลางสักครู่นะครับ เนาะ
Admire my weapons system! It is time to separate some heads Their trunks.
Ultimate not ready yet.
เอาละครับเกมที่ผมอาจจะไม่ได้พูดมากหน่อยนะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะ
Humanoid cannon firing!
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
จะตายอยู่แล้วนะฮะ
Admire my weapons systems!
ใครก็กัน damage ยอนไม่อยู่นะครับ
Killing spree.
นอกจากป้อมฮะที่กัน damage ยอนอยู่และแรงด้วยฮะป้อมเกมนี้
An ally has been slain.
I must admit, sometimes brawn does work better than brains.
ขอยิงป้อมหน่อยได้ไหม
Enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
โอเคได้แล้ว
Admire my weapons systems!
ฝากด้วยจ้า
An enemy has been slain.
ถือว่าค่อนข้างโกงเลยนะ เจ็บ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 
Your intellectual capacity has been deemed insufficient. Ah-oh-he, please lower ambitions.
You have slain an enemy.
สวยครับผม ผมฟิกเอานะ
Shut down.
Admire my weapons systems!
เกมนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเกมไวนะ
Science holds truth!
ฮิวให้หน่อยได้ไหม
Humanoid cannon firing!
Enemy killing spree.
ตาย เขาอึดกว่าเรานะครับผม
Protect our damage dealer.
3-3ครับสกอร์รวม9-7นะครับผมประมาณนี้เลยนะ
Enemy rampage. Sorry, a minor setback. Not to worry.
I'm working on a way to overcome gravity.
ประมาณนี้นะครับ สกอร์รวม9-7ก็ไม่ถือว่ายับมากเนาะก็ ถ้ามันยับมากเกินไปก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม คลิปนี้ถ้ามีคำหยาบหรืออะไร
Acquiring subject for live
นะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ ยิงนะครับสวย
Killing spree.
Look, there's a
Let's clear the minion wave.
plane in the sky.
ยิงได้นะฮะ โอ้ชิต
You have slain an enemy.
สวยแล้ว
Enemy unstoppable.
เพื่อนน่าจะเก็บได้นะฮะ นะฮะ
Shut down.
An ally has been slain.
เมื่อกี้ก็เป็นต้นแบบของ
Shut down.
ลิงคูเดอร์นะครับ
Copy that.
เมื่อกี้นะครับตัวสีฟ้าๆเนาะลิงคูเดอร์
Double kill.
ออกรองเท้าผิดดิ ต้อง เป็นรองเท้าแดงครับ
Enemy killing for movement. Equipment can't be stacked.
ลืมไปว่า ต้องใส่รองเท้าแดงนะ
It is recommended to only buy one.
ถึงจะแรงนะครับผมรองเท้าแดงนะ
Shut down.
ก็ได้นะฮะ 800เองฮะ
I must admit, sometimes brawn does work better than
Double kill.
สวยครับผม
brains.
Awesome.
ทีมเราค่อนข้างที่จะเล่นดีเลยเนาะนะครับ
An ally has been slain. Teamwork makes the dream work.
นะครับ
Science pulls through.
ค่อนข้างที่จะกระตุกนิดหน่อยเลยแหละไม่ใช่นิดหน่อยมากเลยครับ
It is time to separate some heads from their trunks.
ระเบิดเจ็บจัดครับผม ขอของหน่อยครับ
Your turret has been destroyed.
ดาบไฟฟ้านะครับ
Admire my weapons systems!
An ally has been slain.
ทีมเราก็เริ่มแตกกันหลายคนแล้วนะฮะ มีแต่ผมที่เป็นตัวแบก
Copy that.
Humanoid cannon firing! Acquiring subject for live fire test!
โอ้ แรงมาก
You have slain an enemy.
สวยนะครับ ขึ้นคีย์ก่อนครับ ดาบคลิฮะ
I must admit, sometimes brawn does work better than brains.
Retreat! The Overlord and Tyrant have been enhanced.
เกมนี้ค่อน ข้างที่จะกระตุกเลย
Cannons moving out. An ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
I'm working on a way to overcome gravity.
เวลาบวกกันกระตุก
Ultimate not ready yet.
It is time to separate some heads from their trunks. Yes? Yo!
You have slain an enemy. You have been slain.
ขออนุญาตครับ
<laughs> I need to recover. Retreat. Your turret has been destroyed.
ค่อนข้างที่จะ โคตรเลยอะ พูดนะครับ มาแล้วนะครับ
An ally has been slain.
มาแล้วนะครับ ก็พัดลมนะครับ
Your intellectual capacity has been deemed insufficient.
เปิดพัดลมมัน เครื่องร้อนนะครับ ก็
HOE, please lower ambitions.
ขอทด สอบไปนะ เครื่องมันค่อนข้างที่จะร้อนเลยและก็กระตุก เมื่อกี้ frame rate ไม่ค่อยจะดีเลยนะครับผมก็เลยไปใช้พัดลมนะครับ
Admire my weapons system!
frame rate กลับมาดีแล้วฮะ
An enemy has been slain. Fabulous.
Yes?
You have slain an enemy.
ตายหมดแล้วครับ
Double kill. Unbelievable.
Humanoid cannon firing!
เล่นหน่อยเพื่อนเล่นหน่อย
Triple kill.
แลกได้นะผม
Spectacular.
เกมนี้ค่อนข้างที่จะ
Acquiring subject for live fire test!
นานเลยนะครับ 6 นาที 16 นาทีแล้วยังไม่จบนะครับ
Enemy has been slain.
ถ้าผมเล่นพลาดตรงไหนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ออกเดบีด้วยเกมนี้
Your team has destroyed a turret.
จบได้นะครับผม เกมนี้ต้องออกเดบีแล้ว เดบีนะผม
I must admit, sometimes brawn does work better than brains.
เกมนี้ต้องออกเดอะบีนะ ไม่นั้นยืนไม่ อยู่นะเนี่ย
Look, there's a plane in the sky! <laughs>
Shut down.
ถอยนะครับเพื่อน แรงแล้วนะฮะ ต้นแบบของกิลเดอร์ยืนค้ำนะครับ
Ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
เนี่ยต้นแบบ ของกิลเดอร์ อันนี้คือต้นแบบของลูอี้นะ ล็อกครับผม ถ้าผมมี damage ผมจะยิงให้เลยอะ
An ally has been slain.
ตอนนี้ 9-6 สกอร์
Ultimate not ready yet.
22-20 นะ ครับผมสกอร์ก็สูงๆนะครับประมาณนี้
An ally has been
ก็ถือว่าไม่ตามเขามากนะครับ
engaged. They'll crush us like insects.
ตามอยู่ 1ครับ เอ้ยตามอยู่ เขาตามอยู่ 22ครับผม
Double kill.
มาแล้วครับ
Ace.
สกอร์เขาเริ่มตีตื้นกลับมาได้นะครับผม ผมตาย6ฆ่า9นะครับผม assist ไป4นะ
I'm working on a way to overcome gravity.
ค่อนข้างถึกเลยฮะ
Defend.
ถึกมากเลย
Yes?
Your turret has been destroyed. Your turret has been destroyed.
โอ้ฟิกไม่ออก
Admire my weapons system!
You have slain an enemy.
เรียบร้อยครับเอาในบ้าน
Enemy killing spree.
ยืนนิ่งฮะเขายืนนิ่งทำไม
Defend our crystal.
Your intellectual capacity has been deemed insufficient. AOE, please lower ambitions.
You have slain an enemy.
สวย
It is time to separate some pets from their trunks.
Enemy rampage.
Yo! Yay! Yeah! Admire my weapons systems!
เกมนี้ค่อนข้างที่จะตึงนะ
Yes?
ขนาดอยู่ในโหมดธรรมดานั่นเนี่ย
Humanoid cannon firing.
ตายนะครับผม
Fabulous.
Ha ha ha! Your functionality has reached
Double kill. Unbelievable.
zero.
Amazing. Unstoppable. Triple kill.
สวยฮะ
Spectacular. Enemy double kill.
ผม14ตัวแล้วนะฮะ
Fabulous. Teamwork makes the dream work.
เพื่อนทีมเวิร์กเพื่อจบบ้านด่วนๆเลย น่าจะออกเป็นดาบแดงด่วนเลย นะฮะ26 วิในการเกิดนะครับ เกมนี้อาจจะยาวหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ19 วินาทีแล้วยังไม่จบนะครับ โอเคฟัง ส่วนเวลาในเกมก็15 วินาทีครับเวลาในคลิปก็19 วินาทีบวกๆนะครับจะ20 วินาทีบวกๆหรือเปล่าก็มาดูกันนะครับ มาครับผมเริ่มกันดีกว่า
Acquiring subject for live fire test!
An ally has been slain.
เกมค่อนข้างที่จะตึงนะครับ20 วินาทีบวกๆครับในคลิปนะ ผมจะไม่ตัดออกครับ
It is time to separate some pets from their trunks.
รูด
Enemy has been slain.
รูดนะครับ
An enemy has been slain.
รูดไปนะครับ
You have slain an enemy.
Ha ha ha! Your functionality has reached zero.
ยอรูด อย่างเดียวครับผม
Ah. Yeah!
ช่วยกันหน่อยเพื่อน
Yeah!
ปล่อยครับ
Science holds true!
เกมนี้ผมรูดเยอะจัดนะครับ15 คิวแล้วเนี่ย ขึ้นบ้านจบได้นะฮะ
Admire my weapons systems! Yeah!
ตีบ้านครับผม
Your team has destroyed a turret. Enemy double kill.
โดน damage หนักครับ
An enemy has been slain.
หนักเกินไป
Enemy triple kill. Enemy quadra kill.
damage หนักจัดเลยครับฝั่งตรงข้าม อย่าลืมนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเขามีของหมดแล้วนะ โดน damage ไป 8,600 นะครับ โอเค เกือบจะ 100% นะครับผม โดน skill เข้าไปนะฮะ
Your team has destroyed a turret.
8,600 นะครับ รวมกัน 3 ตัวครับ คือ damage สูงมากครับ คืออย่าลืมนะว่าตัวเราเป็นตัวบางด้วยนะครับ
I must admit, sometimes
ส่งไปช่วยเพื่อนหน่อยครับ
Killing spree.
brawn does work better than brains.
โดนนะครับ เขาถึงกับต้องกลับบ้านกันเลยนะครับผม ตอนนี้ขายนะครับเป็นดาบแดงนะครับผม เพื่อขึ้นในการจบบ้านนะครับเอา
I'm working on a way to overcome gravity.
แรงๆไปเลยนะฮะ
It is time to separate some heads from their trunks.
มันใช้จะจบบ้านยากไปแล้วสิโดนล้วง
Admire my weapons system!
ยิงเข้าไปฮะ
Double kill. Shut down.
ยิงเข้าไปครับผม
Oops. An enemy has been slain.
Ha ha ha!
You have slain an enemy.
Your functionality has reached
จบบ้านครับผม
zero.
Double kill.
เกมนี้
Awesome.
Oh.
Amazing. Amazing. Fabulous.
คีปมาครับผม
Your intellectual capacity has been deemed insufficient. Ha-O-E, please lower ambitions.
จบบ้านครับผม โอเคครับผมคลิปเกือบ 23 วินาทีนะครับจบค่อนข้างนานนะที่ขนาดโหมดธรรมดานี่ยังนานขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นโหมดปกติหรือโหมดแรงค์จะนานขนาดไหนนะครับ
Victory.
อันนี้คือโหมด 55 นะ โอเคสำหรับเกมนี้ผมก็ชนะไปนะครับ ด้วยสกอร์ 20 หรือเปล่า หรือ 15 นะครับ สกอร์ 15 นะ โอเค ผมรูดมันมากครับเกมนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว